สาวๆที่อยากหน้าใส เอาประจำเดือนมาทาหน้ามันมีจริงได้เหรอครับ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีสาวคนหนึ่งนะครับเป็นสาวชาวอเมริกานะครับอยู่ที่ลาสเวกัสนะครับ เธอก็มีสูตรเด็ดนะครับในการทำให้หน้าเธอผิวเนียนนุ่มแล้วก็ใสโดยเธอมีสูตรของครีมองค์ประกอบสำคัญหรือส่วนประกอบสำคัญนะครับที่ใส่อยู่ในมาสก์หน้าตัวนี้ก็คือประจำเดือนของเธอนั่นเองนะครับเก็บเอาไว้ในกระปุกนะครับแล้วก็เอามาทาหน้าทิ้งไว้ 10-15 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะครับเธอบอกว่าหลังจากที่มาสก์หน้าไปแล้วนะครับผิวจะเนียนนุ่มใสทำให้เธอมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วยนะครับมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับมันทำให้เธอได้ซึมซับในความมีเกียรติของผู้หญิงนั่นเองนะครับแต่ก็มีคำเตือนจากเธอมานิดนึงนะครับว่าวิธีการนี้ไม่ควรใช้ในคนที่เป็นสิวนะครับหรือว่ามีพวกแผลที่บนใบหน้าที่ยังเป็นแผลสดอยู่นะครับก็ในคลิปของเธอนะครับก็มีการวิจารณ์มาต่างๆมากมายว่าน่ารังเกียจหรือว่าสกปรกนะครับแต่ว่าในความคิดของเธอก็คือว่าสิ่งที่ออกมาจากร่างกายของเธอหรือว่าเลือดประจำเดือนนั่นเองเป็นของสะอาดนะเป็นของที่ดีนะครับไม่ใช่ของเสียที่ออกมาจากร่างกายนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับเลือดที่ออกมานะครับมันก็ตอนที่ระหว่างการที่มันออกมานะครับมันก็อาจจะต้องผ่านในส่วนของช่องคลอดก็อาจจะมีพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่อาจจะเกิดการสะสมนะครับอาจจะไม่ถึงกับสะอาด 100% งานวิจัยในปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีบอกนะครับว่าการใช้ประจำเดือนทาหน้าเนี่ยมันเป็นผลดีหรือว่าผลเสียดังนั้นก็เหมือนกับที่เขาบอกเลยครับว่าถ้าเป็นสิวอยู่นะครับหรือว่าเป็นแผลสดอยู่ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะอาจจะมีปัญหาตามมาได้ โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ